สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแป้งก็จะมาบอกนะคะในส่วนของข้อมูลนะคะเกี่ยวกับโควิดช่วงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะคะในที่สาธารณะนะคะ ก็จะมี 10 จุดเสี่ยงด้วยกันนะคะ จะมีที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะก็คือธนบัตรหรือเหรียญนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราได้สัมผัสหรือจับแล้วเนี่ยควรรีบทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าล้างมือด้วยสบู่ทันทีนะคะ หรือว่าเปลี่ยนช่องทางการจ่ายเงินให้สะดวกมากขึ้นนะคะ เช่น การโอนเงินนะคะ หรือว่าชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์แทนนะคะ ข้อ2นะคะก็คือพัสดุนั่นเองนะคะ เนื่องจากขั้นตอนการจัดส่งพัสดุนะคะ ต้องใช้การส่งต่อสิ่งของนะคะ เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทางดังนั้น ก่อนที่จะถึงมือเรานะคะ จึงมีผู้สัมผัสเป็นจำนวนมาก และเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ว่าใครจับบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากการรับพัสดุนะคะ จึงควรฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ก่อนสัมผัสด้วยค่ะ จุดที่3นะคะก็คือที่จับประตูหรือลูกบิดนั่นเองนะคะ แนะนำให้ใช้ไหล่ดันนะคะ เพื่อเปิดประตูหรือใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดก่อนสัมผัสลูกบิดนะคะ จุดที่4นะคะก็คือโต๊ะทำงานนะคะ ควรทำความสะอาดโต๊ะทำงานของตนเองอย่างสม่ำเสมอด้วยแอลกอฮอล์นะคะ จุดที่5นะคะ โทรศัพท์สำนักงานหรือโทรศัพท์มือถือนะคะควรใช้สเปรย์สำหรับทำความสะอาดโทรศัพท์ที่มีสารป้องกันเชื้อโรคได้สูงสุดนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เป็นสิ่งใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ และอยู่ติดตัวกับเราตลอดเวลานะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วการทำความสะอาดมักจะหลีกเลี่ยงความเปียกและความชื้นนะคะ ดังนั้นเราควรหมั่นล้างมือของเราให้สะอาดเพื่อป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะคะ จุดที่6นะคะ ราวบันไดเลื่อนนะคะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากนะคะ และเป็นที่ที่มีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะ แม้ว่าหลายๆคนจะสามารถใช้งานบันไดเลื่อนได้โดยไม่ต้องใช้ราวจับ แต่บ่อยครั้งเมื่อเสียหลักการจับบันไดเลื่อนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ซึ่งหากมีผู้ที่ติดเชื้อนะคะ มาจับโดยไม่ระมัดระวังนะคะ เราก็มีโอกาสที่จะสัมผัสเชื้อไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงควรงดเว้นการจับราวบันไดเลื่อนนะคะ และหากจำเป็นต้องจับควรรีบทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ทันทีนะคะ จุดที่7นะคะ ปุ่มกดลิฟต์นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความเสี่ยงนะคะ ในการสะสมของเชื้อนะคะ ก็ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้ลิฟต์นะคะ ควรจะใช้เป็นแบบไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มไปที่ปุ่มกดนะคะ จะได้ไม่สัมผัสโดยตรงนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันได้อีกขั้นหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ จุดที่ 8 นะคะ บัตรคูปองอาหารนะคะ หรือบัตรจอดรถตามที่สาธารณะนะคะ เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มีการเปลี่ยนมือตลอดเวลานะคะ โดยที่ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าผ่านมือใครมาก่อนนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะสัมผัสนะคะ ก็ควรใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ฉีดพ่นก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ทำให้ป้องกันเราได้อีกขั้นหนึ่งนะคะ จุดที่ 9 นะคะ ตู้ ATM หรือตู้อัตโนมัติต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็มีคนใช้งานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าใครใช้มาบ้างนะคะ ถ้าเรามีเหตุจำเป็นต้องใช้นะคะ หลังจากจับตู้ ATM แล้วเนี่ยก็ควรทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์หรือสบู่ทันทีนะคะ จุดที่ 10 นะคะ ก็คือห้องน้ำสาธารณะนะคะ ห้องน้ำจะเป็นจุดเสี่ยงที่เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อเลยนะคะ ดังนั้นเราจึงอาจจะใช้ทิชชู่สัมผัสกับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แทนหลังจากเสร็จธุระนะคะ และควรทำความสะอาดมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์หลังจากการใช้งานทุกครั้งด้วยค่ะ